เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายไฟที่หนึ่ง 15ว่าช่างเองที่โทรหาที่หัวหน้าหมู่บ้านวานไทยเอง
ลูกขึ้นไปแล้ว
เส้นเดียวเส้นเดียวเส้นเดียวพี่เปิดดูแล้วพี่เปิดดูแล้วเส้นเดียว
อาหารอีสาน อันนี้ลูกสาว น้องแบมบู ชอบกินแซ่บๆ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง วัดป่าศรีสุราษฎร์นะครับ ในพื้นที่ของอำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดสารคามนะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่าเจดีย์นะครับ อยู่ในส่วนของข้างหน้า ก็บรรยากาศเขาอยู่ประมาณนี้นะครับ งานกฐิน ฉลองคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า พาท่านมาพักผ่อน เที่ยว อ่ะตะโรดยกของได้แล้ว อันนี้ลูกมือเรานะครับ ก็ถือว่าได้บุญกุศล แล้วพื้นที่ของเรา นี่นะครับมาฉลองกฐิน คนละไม้คนละมือกันนะครับ อันนี้เครื่องมาแล้วนะครับ เรียบร้อยลงเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเบิร์นเปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็เริ่มทำกาแฟสดให้ ในช่วงเย็นนี้รอบหนึ่งให้ ทุกคนได้รับประทานดื่มกันนะครับ เรา ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งเครื่องกาแฟก่อน ครับ ยังไม่ได้ไหว้พระอาจารย์เหมือนกัน ผม ใครมากินเนี่ย ดูบรรยากาศ ร้านเรายังไม่ปิดนะ แป๊บเดียวหมดไป120แก้วแล้ว มาถึง ก็ใช้เวลานานนิดหนึ่ง โอ้โหอ่ะ ป้ายมืดสนิทเลย ก็ มีร้านเอกมนัญญานะฮะร่วมกับนางภักจิราโภคะสุนทรางกูล ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นะครับแล้วก็ในส่วนของ Cafe Lion นะครับที่มาร่วมกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำ นะครับน้ำดื่มนี่นะครับ ก็มีของคุณอรวรรณสุขสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ทาง Cafe Lion คุณอรวรรณสุขสมบูรณ์กับคุณ สิริพัฒน์นะครับ อีกท่านหนึ่งแล้วก็ในส่วนของFC ของ Cafe Lion นะครับก็ร่วมด้วยมาอีก500 บาท นะครับในช่วงของเมื่อช่วงกลางวัน นี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้โรงกาแฟ นะครับ เราถ่ายให้ดูนี่คือ วัดป่า
ค่ะเจ้าเขียวนะคะ
ชาเขียวหมดแล้ว มีแต่กาแฟเหลือแต่กาแฟ นี่นะครับคือภาพของวัดป่า ศรีสุราษฎร์ นะครับ เราอยู่ประมาณนี้ นะครับนี่คือบรรยากาศของการฉลองของช่วงยามค่ำคืนนะครับก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการทอดกันนะครับในช่วงยามค่ำคืนก็เป็นการฉลอง
กลัวว่าไฟจะไหม้บ้านนอนไม่หลับ พอสว่างก็รีบไปถามว่าเมื่อคืนใครมาหาเจ้า จาก1 ทุ่มถึง4 ทุ่มแสงสว่างก็ไม่มากจาก4 ทุ่มเลยไปถึงตี 2มันสว่างมากขึ้นใครมา จากตี 2มาถึงสว่างใครมา โยมแม่ อาตมามีเวลาน้อยมากนะ อยากให้แม่ตั้งใจฟังเทศน์หน่อย ที่มาตอนหัวค่ำมาถึงตี 4 ทุ่มเนี่ย ท้าว มหาราชทั้งสี่มาปรนนิบัติอาตมา แล้วจาก4 ทุ่มมาถึงตี 2พระอมรินทราธิราชผู้เป็นใหญ่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มา ตัวนิบัติมาน เลยจากตี 2ไปพระท้าวมหาพรหมมาเอ้าถ้างั้นเจ้าก็เก่งกว่าท้าวมหาราชเก่งกว่าพระอินทร์ เก่งกว่าท้าวมหาพรหมสิ แน่นอนโยมแม่ นอกจากพระพุทธเจ้าองค์เดียว ไปหาไม่เจอ แม่ตั้งใจฟังเทศน์มีเวลาน้อยมากเลย เราไม่ได้อ่าน พอเทศจบลงไป พระสารีบุตรขึ้นไป นิพพาน สาแล้วก่อนชนภาคลูกเต้าหลานหลาจมหา อ่อนชนซ่อมไปหนาเศร้าโลกาสิห่อนเฮงอ่อนชนคนเก่งกล้าสิเป็นป่ากาแต่กัน อ่อนชนมณีนั่นจะได้ห่างศรัทธาราชยกทายิกาพุทธิมาเวียนล้อมคอยถนอมสร้างตากุศลไว้ถ้าเพิง อย่าสิเริ่มหลบหล่นเป็นคนหายห่างพระธรรมคำดีๆสอนไว้ขึ้นใจยาประมาทชี้วัดยังบ่สิ้นยินดีสร้างก่อกุศล ผลจะมีเมื่อหน้าสมบูรณ์ไปทุกอย่างทั้งสิตกต่ำต้อยไปหน้าแม่นบ่มี หากวาสนาบกพร่องอย่างเที่ยวท่องในวัฏสงสารก็ได้มาเกิดในมงคลจักรวาลได้พบผ่านสมเด็จพระพุทธองค์ ได้พบพระปัจเจกองค์ผู้เลิศล้ำได้พบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ได้พบพระทูตปรีชาปัญญายง ทั้งซื่อตรงสัตยานุบารมีได้สิ่งใดข้อได้แต่สิ่งที่สุจริต ทั้งคู่คิดบุตรญาติทาสทาสีจงปราดเปรื่องเรื่องปัญญาวิชาดีเจริญศรีสวัสดิพัฒนา พุทธานุภาพ
แสดงพระธรรมเทศนา ของพระเดชพระคุณพระธรรมดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุตที่ให้ความเมตตากับพวกเราทุกคนในวันนี้ครับ ศรัทธาสาธุชนท่านใด ที่อยากจะร่วมในการถวายกัณฑ์เทศน์ในช่วงนี้คณะศิษยานุศิษย์ของวัดป่าศรีสุราษฎร์จะได้ร่วมกันเป็นสะพานบุญที่นำส่งถึงความศรัทธานี้ เพื่อถวายแด่พระเดชพระคุณ พระธรรมดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ในช่วงนี้นะครับขอเชิญศิษยานุศิษย์นะครับของวัดป่าศรีสุราษฎร์นะครับได้ รับ เพื่อที่จะ ได้นำกัณฑ์เทศน์ได้ถวาย แด่พระเดชพระคุณท่านครับ
เชิญเจ้าภาพมารับ เจ้าภาพที่ดินเข้ามา มารับคืนไปแล้วก็มีหนังสือคนละเล่ม วหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ห่วงน้ำเต็มล้นฝั่งไหลไปยังชโลธรรวมลงในสาครทะเลหลวงกว้างไกล ทานศีลภาวนาบำเพ็ญมาอย่าสงสัยส่งผลอันพึงใจแก่ผู้ตายทุกประการ พรเรนประเสริฐผลบังเกิดมหาศาลสำเร็จทันตามการประสบผลบุญมงคล ดุจเดือนแจ่มกระจ่างส่องสว่างกลางเวหนเพลินพิมอิ่มกมลสุขสมใจไม่ได้มอง ดังแก้วโชติรสสุขใสสดในมัวมองบันดาลทรัพย์เนืองนองสมประสงค์ผู้ทรงธรรม ผู้ไปสู่โลกหน้าบุญธรรมาปถัมภ์ผู้อยู่กุศลนำอำนวยสุขจงทุกประการแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญ
ขอถือโอกาส กราบลาท่านพระเถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพร ลาญาติโยมพรุ่งนี้มีงานกฐิน3 งาน วันนี้ก็3 งานตั้งแต่เช้าตอนบ่ายตอนเย็น พรุ่งนี้ก็มีงานต่อ แต่เช้าเลย